ห่วงห่วงเหยียบไว้ไม่ให้น้อง ผมเป็นคนเอามานะคะพี่รุ่งให้ผมเล่นก่อน ห่วงไว้เลยไม่ให้น้องเลยค่ะแม่แม่ อุ้ยไม่ยอมพี่รุ่งไม่ยอมพี่รุ่ง ไปแย่งล้อรถแล้วค่ะแม่แม่ดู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  ดูดูดูปาก ไปงับขาพี่รุ่งหนึ่ง รอทีเพลอใช่ไหม น้องดาวประสุบอกว่ารอทีเพลออันยัง ยังไม่ได้อยู่นะคะ แล้วนั่นนั่นนั่นได้แล้ว ได้แล้วนี่ได้แล้ว ไม่ให้พี่รุ่งลาทีนี้ เอ๊ เล่นสนุกเลย ดูดูทางเข้า โอ้ยอุ้ย เอาที่สบายใจเลยครับน้องดาวพระศุกร์ พี่ลุงหยิบไม่ถึง ให้น้องเล่นก่อนนะคะพี่รุ่ง อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวพี่รุ่งแย่งนั่นน่ะเดี๋ยวพี่รุ่งแย่งนะครับ นานนานพี่รุ่ง เอาเอาเอาพี่รุ่งแย่งนะครับพี่รุ่งแย่ง เอาเร็วเร็วพี่รุ่งแย่ง โอ้ยห่วงไม่ให้พี่รุ่งให้พี่รุ่งถึงไหม ถึงยังไม่ได้เอาอืม อืม อืม โอ้ ไม่ให้พี่ลุงละอ้าว ห่วงไว้ก่อนเดี๋ยวพี่ลุงแย่ง ขอเล่นก่อนนะคะพี่ลุง นะพี่ลุงนะ อืม นั่นนั่นพี่ลุงไปได้แล้วพี่ลุงไปได้แล้ว อุ้ยดูพี่ลุงห่วงไม่ให้น้องครับไม่ไม่ ให้ผมเล่นด้วยครับพี่ลุง ห่วงห่วงเหยียบไว้ไม่ให้น้อง ผมเป็นคนเอามานะคะพี่ลุงให้ผมเล่นก่อน ห่วงไว้เลยไม่ให้น้องเลยค่ะแม่แม่ อุ้ยไม่ยอมพี่รุ่งไม่ยอมพี่รุ่ง ศึกแย่งล้อรถแล้วค่ะแม่แม่ดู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 มือ ดูดูดูปาก ไปงับขาพี่รุ่งหนึ่ง พี่รุ่งเขาไม่ให้ห่วงห่วงไว้ ห่วงไว้ นั่นนั่นศึกแย่งล้อรถแล้วค่ะ ศึกแย่งล้อรถแล้วค่ะแม่แม่ ดูดู ดู ดู ห่วงทำไงดีล่ะทีนี้ ดู คาบไปเลย ดูคาบไปเลยเอาโอ้ ไม่ให้น้องหลังศึกแย่งล้อรถละทีนี้ พี่ลุงเขาไม่ให้หนูเล่นด้วยแล้วลูก อุ้ยดูน้องก็ไม่ยอมค่ะแม่แม่ ทำไงดีล่ะทีนี้ แย่งล้อกันแล้ว มาลุ้นว่าน้องดาวพระศุกร์จะแย่งพี่ลุงได้ไหมคะแม่แม่ โอ้ยทำไงดีหาวิธีก่อนน้องดาวพระศุกร์หาวิธีก่อน เอาเร็วเร็วลูกเร็วแย่งพี่เร็ว ได้ไหมเอ่ย โอ้ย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  ทำไงดีนะ หาวิธีคนดูอยากได้ล้อรถดูสายตา สายตาคนอยากได้ล้อรถ หาวิธีโอ้ย ยอมค่ะยอม ยอมสละ ยอมไหมเอาไม่ยอม รอทีเพลอใช่ไหม น้องดาวประสุบอกว่ารอทีเพลอเอาเร็ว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  ยังยัง ยังไม่ได้อยู่นะคะ แล้วนั่นนั่นนั่นได้แล้ว ได้แล้วนี่ได้แล้ว ไม่ให้พี่รุ่งลาทีนี้เอาเร็วเร็วได้โอกาสแล้วทำไม เอาระวังนะ นั่นนั่น แม่แสนจะช่วยด้วย ได้เล่นแล้ว รอทีเผลอค่ะแม่แม่ ได้เล่นแล้ว นี่ได้แล้วพี่รุ่ง น้องได้เล่นล้อเล่นแล้วทีนี้ พี่รุ่งว่าไม่น่าเลย โอ้ย ไม่ให้พี่รุ่งละทีนี้ พี่รุ่งว่าไม่น่าเลย นี่ ไม่ให้พี่รุ่งแล้วทีนี้ อืม นานนาน เล่นคนเดียวสบายเลยทีนี้ อืม นี่ใช่ ใช่